สวัสดีเลยเหรอ
เอาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะครับวันนี้วันหยุด คนฉวยทำส้มตำปลาเผาให้ผมกินนะครับ อันนี้ผมกำลังถอดเสื้อปลาเผาอยู่ นี่นะโอ้โหปลาตัวใหญ่มาก ชอบกินปลาเหรอคะ ทำไมถึงชอบกินปลาคะ
จะได้ฉลาด
กินปลาจะได้ฉลาด <laughs> ทุกวันนี้ฉลาดหรือยัง นี่เสร็จแล้ว ดู นะครับเป็นปลานิลน้ำโขงนะขยับเข้ามาอีกโอ้ยรักกันขยับเข้ามาขยับเข้ามาโอเคนะ นอกจากปลาเผาแล้วผมมีนี่นะครับผัดหมี่ แล้วก็ดูตรงนี้สองฝั่งนะอันนี้เขาชอบไม่เผ็ด อันนี้ไม่เผ็ดอยู่นี่อันนี้เผ็ดอยู่นี่สับกันสับกันดูรสชาติครับ ส้มตำสองรสนะมีเผ็ดกับไม่เผ็ด แล้วก็น้ำจิ้มถั่วครับอันนี้ นี่น้ำจิ้มปลาอ่ะลุยได้เลย ลุยได้เลย ชอบผัดหมี่อันนี้บอกว่าชอบปลา <laughs> ผัดร้อนๆกินร้อนๆนะครับเนี่ย กับเข้ากันกับอากาศเย็นๆมากตัวนี้ครับ เป็นไงครับผัดหมี่อร่อยไหมอ๋อเรียกพี่ๆกินข้าวยัง <laughs> อายอยู่ อืม งบ เส้นยาวมากเลยครับ เผ็ดถึงใจเลย หนูลองชิมอันนี้ แซ่บเลย
อืม
เป็นไง
อร่อย
อันนั้นล่ะ
จืด
อันนั้นจืดเห็นไหมอันนั้นไม่เผ็ดอันนี้เผ็ดนะครับ ตักกับปลาด้วย ก็บอกรสนี้จืดนะลองดูก่อน สีสันหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ นี่ เข้ากันมาก ยั่วใครได้บ้างส้มตำกินทุกวันไม่มีเบื่อนะครับ ใส่เยอะๆ อากาศ เย็นๆนะครับเจอส้มตำพวกนี้เหงื่อเริ่มมาเลย ปลานิล แม่น้ำโขงนะครับปลากระชังปลาเลี้ยง ย่างร้อนๆเข้ากับส้มตำเผ็ดๆเนี่ย ผมยังมีนี่ด้วยนะครับเนี่ย ยังไม่ได้โชว์เลยครับเนี่ย ข้าวก่ำนะข้าวนอกนานะชอบกินไหม เอาไหม เอาร้อนๆคำเล็กๆ กินร้อนๆว้า ตุ้ยครับ ข้าวเหนียวครับ ข้าวก่ำตุ้ยกับข้าวเหนียวแบบนี้ครับเนี่ย เบิดเท่านั้นครับครับ เป็นยังไง เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
อันไหนอร่อย เส้นอร่อยนะ <laughs> นี่ไม่ทำอะไรเลิกเรียนกินแต่เส้นนะครับ เส้นอะไรบ้าง
ต้มมาม่า
เป็นเด็กเส้นนะ นะครับ เลิกเรียนมานี่ต้มมาม่า วันนี้วันหยุด โซยาวเลยครับ ส้มตำมันต้องกินมือด้วยครับมันค่อยแซ่บ เอามือคุยเอา หนูอยากกินอะไรอีกคะ
แกงเส้น
ระหว่างพิซซ่ากับส้มตำหนูชอบอันไหน
ส้มตำ
โอ้ยไม่ได้ยินหรอกเสียงเบาจังเลย พูดเสียงดังๆสิคะ
ส้มตำ
ครับ อันนี้ผักชีลาว
ผักชีมาจากฝั่งลาวเหรอ
น้องบอกว่า ผักชีมาจากฝั่งลาวก็เลยเรียกผักชีลาวนะฮะเห็นไหม นี่แหละครับเขาบอกกินปลาแล้วฉลาด <coughs> ยืนยันได้ผักชีลาวก็คือผักชีมาจากฝั่งลาวใช่ไหมคะ เนาะนี่คือสุดยอดความฉลาด เข้ากันดีครับเข้ากันมากๆเลย อันนึงร้อน อันนึงเผ็ดนะครับแล้วก็เจอข้าวเหนียวข้าวก่ำร้อนๆอีก เหงื่อเริ่มซึมมาแล้วครับ แซ่บไหมคะ
แซ่บอยู่
ถามอีกรอบนึง ระหว่างอันนี้กับพิซซ่าเอาอันไหน
อันไหนอันนี้
เอาอันไหนคะชอบอันไหนคะ
อะไรคืออันนี้
อันเนี้ย
อ๋อ
ผัดหมี่กับพิซซ่าเอาอันไหน
พิซซ่า
อ๋อ <laughs> เอาพิซซ่าแล้วครับเห็น <laughs> ระหว่างผัดหมี่กับไก่ KFC เอาอันไหน
ไก่ KFC
ตายแล้ววันนี้ <laughs> ขายพ่อแล้ว <laughs> เห็นเขาตัวเล็กนี้ เห็นเขาตัวเล็กๆแบบนี้เขาทำเป็นนะครับ ล้างถ้วยก็เป็น <laughs> มาครับ แซ่บหลาย นะเรียกพี่ๆกินข้าวเนาะ
มากินข้าวด้วยกันค่ะ
โอ้ยกินข้าวด้วยกันต้องมองที่ไหนอ่ะ อายนะครับอายผมก็อายนะ <laughs> แต่อายที่จะไม่ได้กินมากกว่า โอเคครับเพื่อนๆครับ มา แซ่บด้วยกันครับเพราะว่าถ้ากินหมดนี่ใช้เวลานานเดี๋ยวคลิปมันยาวไปผมตัดจบแค่นี้ ครับใครที่ชื่นชอบอาหารอีสานนะครับผม มากินด้วยกันครับ โอเคครับ